สวัสดีครับท่านคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานท่านผู้ปกครอง และสวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่วงนี้อย่างที่เรียนแจ้งก็คือพบกันบ่อย สืบเนื่องจากเมื่อวานโรงเรียนบ้านวังสารภีได้มีการประชุมทุกวันอังคารนะครับเพื่อที่จะสรุป ผลการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ On Hand และ On Demand นะครับเพราะนั้นพวกเราก็เลยได้มีเวลามานั่งคุยกัน หลายชั่วโมงนะครับแล้วก็ได้สรุปการจัดกิจกรรมตั้งแต่จัดมาจะครบหนึ่งเดือนแล้วนะครับเป็นที่น่ายินดีว่ามีนักเรียนอยู่ส่วนน้อยนิดนะครับที่ มีปัญหาในการทำการบ้านแล้วก็ยังไม่ได้ส่งให้ครบนะครับจำนวนประมาณ เจ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นปัญหาที่พวกเราตามแก้อยู่วันนี้คุณครูจำนวนหนึ่งได้ออกติดตามไปถึงบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะจัดกิจกรรมให้มันได้ครบตามจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของด้านปริมาณนะครับวันนี้จะนำเรียนในเรื่องของในด้านคุณภาพบ้างนะครับพบว่าการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในครั้งนี้นั้นเราได้พัฒนา กิจกรรมการเรียนการสอนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดทำคลิปการสอนการจัดทำคลิปบรรยายในเรื่องของการจัดทำ ใบงานต่างๆนะครับทำให้ผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนนะได้รับความรู้ไปด้วยกันนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คงจะต้องในเรื่องของการโทรศัพท์เพิ่มเติมหรือการส่งไลน์สอบถามมาทางผ่านออนไลน์ผ่านทางไลน์กลุ่มเครือข่าย ของแต่ละชั้นนะครับทั้งหมดแปดชั้นนะครับตอนนั้นผมจะดูในทุกตอนเย็นนะครับเพื่อจะ ตรวจสอบแล้วก็เพื่อจะประเมินผลให้ได้เห็นความร่วมมือของคุณครูแล้วก็ท่านผู้ปกครองและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับนั่นคือเรื่องดีๆที่พวกเราจะ รายงานให้ทราบเป็นระยะระยะนะครับและก็วันนี้ผมได้มีโอกาสได้ไปประชุมที่เทศบาลเมืองปากแพรกนะครับได้เป็นผู้ทรงคุณวุฒิในเรื่องของการจัดกิจกรรมการศึกษาในสภาการศึกษาเทศบาลเมืองปากแพรกนะครับก็ได้นำเสนอไปหลายเรื่องแล้วก็จะมีเรื่องดีๆจะมาแจ้งท่านคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแล้วก็ท่านผู้ปกครอง ก็เนื่องจากเทศบาลเมืองปากแพรกของเราได้ตั้งงบประมาณจำนวนสิบล้านบาทเพื่อจัดซื้อจัดจองวัคซีนนะครับเพื่อที่จะเอามาฉีดให้ บุคลากรในการศึกษาผู้ปกครองที่อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องอีกจำนวนหนึ่งเพื่อที่จะบริการให้ ตำบลปากแพรกของเรานั้นในจำนวนเบื้องแรกนี้ประมาณ สี่พัน คนนะครับที่จะได้รับวัคซีนในส่วนตรงนี้เพราะนั้นก็เชื่อมั่นว่าเป็น กิจกรรมที่เทศบาลเมืองปากแพรกซึ่งเป็นเทศบาลหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับต้นๆของทั้งประเทศนะครับที่ได้เห็นความสำคัญกับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีในส่วนหนึ่งนะผมได้แจ้งทาง ไลน์กลุ่มไปแล้วนะครับว่าให้ผู้ปกครองทุกท่านนั้นได้ไปแจ้งความจำนงผ่านแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็ส่งกลับไปเพื่อจะได้ข้อมูลตรงนี้นำเสนอ ในระดับเทศบาลเมืองแล้วก็ในระดับจังหวัดต่อไปนะครับอันนี้คือสิ่งดีๆที่จะเรียนแจ้งในวันนี้และต่อจากนี้นะครับผมก็อยากจะนำเสนอในเรื่องที่สามก็คือในเรื่องของสถานการณ์โควิด นะครับเนื่องจากโรงเรียนในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับของพวกเราจำนวน สี่ร้อย กว่าโรงนี้นะครับก็มีบางโรงที่เปิดเรียนไปแล้วนะครับทั้งอยู่ในอำเภอต่างๆทั้ง สิบสาม อำเภอกระจายกันออกไป แต่ที่สดับตับฟังมีบางแห่งนั้นก็ได้สั่งหยุดเด็กไปเพราะมีผู้ปกครองบางส่วนที่ไปเกี่ยวข้องและก็ไป สัมผัสกับผู้ติดเชื้อนะครับในบางอำเภอแล้วก็ทำให้อาจจะกระทบมาถึง เด็กนักเรียนในวัยเรียนนะครับเพราะฉะนั้นก็เรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งท่านผู้ปกครองและคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานครับโรงเรียนบ้านวังสารภีนั้นเราตั้งธงไว้ว่าเราจะเปิดเรียนหนึ่งกรกฎาคมณวันนี้ผมก็ยังไม่สามารถยืนยันได้นะครับว่าเด็กนักเรียนของเราจะมาเรียนที่โรงเรียนลักษณะออนไซต์ได้หรือเปล่านะครับส่วน จะแจ้ง ผลการเปิดเรียนเป็นระยะระยะนะครับในผลการตัดสินใจและส่วนที่สบคจังหวัดกาญจนบุรีอนุมัติมานะครับและดูความเหมาะสมอีกครั้งหนึ่งและผมจะแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบเป็นระยะระยะผ่านทาง YouTube นะครับแล้วก็ซึ่ง YouTube นี้จะส่งผ่าน Facebook ของโรงเรียนนะครับ ผ่านในเรื่องของระบบโซเชียลต่างๆไม่ว่าจะเป็น ไลน์ ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอแจ้งให้ทราบร่วมกันนะครับเพื่อจะปฏิบัติได้ถูกต้องและที่สำคัญชีวิตเด็กนักเรียนของเราสำคัญที่สุดครับขอบพระคุณทุกท่านครับท่านคณะกรรมการสถานพื้นฐาน ท่านผู้ปกครองและก็ท่านผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งสิ้นครับขอบคุณครับ